ตอน
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Stock Strong Channel นะคะ วันนี้จะมาเปิดกล่องสุ่ม Baby Three นะคะ
ให้
มามีซื้อให้ค่ะ
ยังค่ะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มสี่สิบเอ็ดเหลือเวลาอีกสิบเก้านาที เรานัด เรานัดกันไว้ว่าเราจะเปิดตอน
สองทุ่ม
สองทุ่ม
ว่าไม่ไหวแล้ว
อดใจจะไม่ไหวแล้ว เปล่าลูก
แก่แล้วเดียวดิ ฉีกไปแล้วฉีกไปเลย แก่แล้ว
โอ้ยเยอะมากอ่ะ
โอ้โห เอามาเยอะขนาดนี้
แกะเลยนะแกะเลยนะแกะเลยนะ
ยัง
เฮ้ย
เหมือนจะชอบตัวสีแดงนะ
เฮ้ย
ใช่ชอบตัวนี้
เอาเฮ้ยเหมือนเลยอันนี้
เฮ้ย
นี่
เก็บไว้ก่อน
เหมือนมากอะ
เออเหมือนก็เหมือนแกะเลยนะ
ใหญ่จัง
ยัง
ดูชุดก่อน
มาบอกมาเบซื้อร้อยสิบมามามามีซื้อมาตั้งร้อยสามสิบร้อยซื้อร้อยยี่สิบ
เอ๊ะดูหมดยัง
ไม่งั้นก็ไม่เสร็จเลยต้องต้องต้องรอก่อนหรือเปล่า
เออซื้อมาอย่างใหญ่เลยฉันก็บอกยังดูไม่หมดจ้า
กูเยอะจัง
เฮ้ยอันนี้เท่
โอ้ต้องไป
โอ้เยอะจัง
อ๋ออันนี้เท่ไหมใช่ไหมอันนี้เท่ลูกอันนี้เท่
เออเท่ไปเลย
เออเท่มาก
เออ
เอาโอเคยังพี่เวย์ให้เปิดได้ยังขอบคุณมามีด้วยครับ
ขอบคุณดีๆครับ
ยังยัง ใจเย็นเย็น
ไม่
เอาพูดทิปก่อนสิต่อไป
没有。
ทำไมสตางค์แค่ แกเลยนะ
เร็ว
แต่ยังไง
ต้อง
ไม่ต้องพูด เอามานี่
ต้องใส่ตรงแขน
โอ๊ยโอ๊ย
ฉีกเลย
โอ๊ยไม่ต้องแล้ว อย่าเพียงเกิดเจ็บ เออเพียงอย่า เฮ้ย อย่า
เร็ว
ไปไม่พูด ไม่ต้อง
โอ้
เขาเขาเขากล่องนี้ อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้มามีไปกินคีโรมาแล้วเขาให้มาไม่รู้เดือน
มาโชว์ก่อน
เฮ้ย ตัวคลิว ขอให้ได้ซีเคท
ขอแกะอันนี้ก่อนได้ไหม
ไดโนเสาร์ก็ได้ช้างก็ได้หมูก็ได้กระต่ายก็ได้
ไม่อยากรู้ว่า
ขอให้เป็นตาตา
อ่ะเดี๋ยวให้ตองแกะก่อนพี่ต้องอย่าเพิ่งแกะ
กิ้ง ไม่ต้องแกะ
แกะแกะทีละคนไงเจ๊เจ๊ตอง
ไหนของพี่ต้องได้อะไร
ตองแกะก่อน
เวลาที่ลอยคอ
ก็อยากได้อะไรมากที่สุดอ่ะ
รอคอย ฮะ
อยากได้อะไรมากที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดู
อืม
ได้อะไรนะ
ของสนามแน่นเชียว
ให้เราแฝงด้วย
ขอดูก่อนนะ
โอ้เจ็บ
เออได้เฮ้ยนะคะดูเอาเอาออก
มา
เฮ้ย เอาออกได้ไหม
ไม่อยากได้
ได้
แมวกระต่ายไดโนเสาร์หมู
ไม่ไม่เอาตัวเดียวเอาตัวเดียวก่อนเอาตัวเดียวก่อนที่อยากได้มากที่สุดคืออะไร
แล้วก็ช้าง มันเลือกไม่ได้ระหว่าง ช้างกับกระต่าย
โอ๊ยร้อนร้อนออกมากับข้าว
เลือกไม่ได้สองในระหว่างช้างกับกระต่ายจะเลือกอะไรขอแกะด้วยนะ ได้ไหมแกะนะ
แกะ แกะสิ
เอ๊ะหรือตองแกะทีหลังดี
ไม่ต้องเดี๋ยวแกะ
อ๋อแกะไว้แล้วเป็นไงฟินฟินเลย
พี่แกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหตุการณ์เหรอ เหตุการณ์เหรอ
เอาการ์ดออกไปก่อนเอาการ์ดออกไปก่อน
เหตุการณ์เหรอ
เอาการ์ดออกไปก่อนเออนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะแม่ ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวนะตองอยากได้อะไร
ช้างกับกระต่าย
อ๋อโอเคอ่ะ
อ่าเนี่ย
รับรองว่าได้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาจับก่อนนะเขาจับก่อนนะ จับไม่ได้โดนหูมันเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นตัวสีฟ้า เนยได้เดี๋ยวต้องแกะนี่ก่อนเขาจับมาก่อนได้ไหมอ่ะขอลีลาแป๊บนึงนะ
ตัวสีฟ้ามียีราฟด้วยนะ
เหรอ วาย
ตากิ้งหรือตาอะไรดูสิบีบดู
น้ำตามันจะไม่กิ้งอ่ะ ตาแข็งเลย แกะแล้วนะมามี เขาปิดตาก่อน
หลับตาไว้หลับตา
หลับตา หันหน้ามา
โอ้ย แต่ว่าตาแต่ว่าตากดหนูก็ชอบก็ได้ ช้างหิวอยากได้ เอาไปลองดู
อืมใช่ช้างเหรอ
ช้าง
เอ้าแล้ว ตอมเบเกอร์
ตอนเด็ก
อุ้ยเจ็บคอมากเลย
อ่านี่ไงขวานี่
ต่อไป ของหนู หนูอยากได้หมู
ตอนเดี๋ยวเก็บการ์ดพี่ต๊อกด้วยค่ะ
เอา
เพราะว่าพวกการอยู่ข้างบนเลย
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะ
อยากได้หมูอย่างเดียวอะ
โอ้ยมันนุ่มนิ่มมาก
ฉีกเลยนะ
อ่ะกดเข้าไป
เสียดายอยู่นะตาแก
ใส่ผิดแป๊บนึง
หันหน้าหนีแกะหันหน้าหนีเออ
ที่เขาพูดจากเป็นเธอหนูเนี่ย
โชคไม่ดี
นี่ตรงนี้นะเดี๋ยวที่เครื่องเห็น
บอกว่าแกะตรงนี้ ยังจะไปแกะตรงนั้นอีกมันก็ยิ่งเป็นเศษขยะ
ตัวเอง
ว้าว ไอ้นั่นหนู
ตอง
ตองเก็บการ์ด
การ์ดการ์ดการ์ดขอเอาการ์ดก่อน
อ่ะเอา
อย่าเพิ่ง
อยากได้
เอาดู
ได้อะไรสต๊อกกันได้อะไรไม่
ตาแก้วปะ
ครับดูครับ
เอาไม่ไม่ขอดูหน่อยตาอะไร
ไม่
พี่ต๊อกอยากได้อะไรเอากล่องมาดูก่อน
อยากได้หมูแต่ว่า
หมูคือตัวไหน
หมูคือตัวนี้
อืม
ถ้าอยากได้หมู
ที่จริงอะได้อะไรก็ได้แต่ว่าอยากได้ตากิ้ง
อืม
หนึ่งสองสาม
แล้วที่ตั้งได้เขาคืออะไร
ไม่หนูอยากได้อะไรก็ได้แต่ว่าอยากให้เป็นตากิ้งแต่ถ้าตากิ้งกับให้เป็นหมูละได้เลย
อืม
ขอดูก่อนนะว่าได้ตาอะไรขอดูก่อน
เหรอ ทำไมชอบ power ล่ะ
ตากิ้งเหรอ
เดี๋ยวพี่จะแข็งแรงได้
ตาแก้ว อะไรนะนะปั๊บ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 
อะไรอ่ะ
ฝาแฝด
โอ้โห
หมาป่า
ว้าว ไปกันอะไรกันกัน
น่ารักเรีย
หนูนี่หนูมีสองตัวแหละ
อันไหนคือตัวใหม่เนี่ย
ตัวใหม่อยู่นี่
อันนี้ตัวนี้ตัวใหม่
แต่ได้ตัวเก่า
ตัวเนี้ยคือแบบนุ่มกว่า
อันนี้มันเป็นเวอร์ทู
วี หนึ่งนุ่มกว่า
ถ้าอันนี้เวอร์ทูนี่เวอร์หนึ่ง
เออ
ไม่แต่ว่าตอนแรกหนูคิดว่า
พอแล้ว
secret พอหนูจับไปอ่ะมันเหมือนอยู่มันอยู่อย่างเงี้ยมันก็มีเขาตรงเนี้ยหรือว่าตอนที่หนูมาซ้อมอยู่เงี้ย
เอ๊ะเมื่อกี้พี่เวมีคอยใช่ไหมเมื่อกี้
เอาคู่กัน
ที่พี่เวไป review ให้หมามีน่ะ
ใกล้ๆ
มามี
ใช่ไหม
เนี่ยของหมอมีสั่งมาขาย
โอเค
โมโกโกะ
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ
คือตัวนี้
เอามาแลก
อ๋อ
เสียดายอะตาเนี่ย
เอาอะไร
หนูไม่มีอันตัก แต่ว่าสลับหน้าได้นะ
จับได้เหรอ
เออ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
แรกต้องอ่าน
่ะ
นี่ stock สตอก็ขอลากันไปเล่นของเล่นก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ